สวัสดีค่ะ น้องมิ้มฟอร์ดโคราชค่ะ วันนี้น้องมิ้มยืนอยู่กับรถ 4 ประตู XLT เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 857,000 บาทค่ะ มาดูกันค่ะว่าคันนี้น้องมิ้มแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยค่ะ ด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝากระโปรงค่ะ สกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ทรงฟิตนะคะ จะเป็น รูปม้านะคะ สกู๊ปตัวนี้ก็จะมี2สีค่ะ จะมีสีเทาตัดกับสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าเลยค่ะ จะมีเป็นอักษร FORD นะคะ จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะ ในส่วนของครอบไฟหน้าค่ะ จะเป็นสีดำด้านให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอักษรคำว่า Ranger อยู่ด้านข้างด้วยค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ เบ้ามือจับก็เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ นอกจากจะติดเพื่อความสวยงามแล้วก็ยังป้องกันเล็บเราไปโดนสีรถเวลาเปิดประตูด้วยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายตรงนี้เราก็ติดเป็นสีดำด้านให้เหมือนกันนะคะ พร้อมตัวอักษร Ranger ให้ด้วยนะคะ จุดไฮไลท์ของเราเลยนะคะก็คือแม็กกับยางค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้ค่ะ พร้อมกับยางออฟโรดนะคะ ตัวนี้ขนาดยางจะอยู่ที่ 265/70 R16 ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถฟอร์ดแบบนี้หรือมีแบบอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ทักมาที่ฟอร์ดโคราชได้เลยนะคะ ทางเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้ข้อมูลกับคุณลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ